สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะ เรามาอัปเดตข่าวข่าวของน้องจ้าวลู่ซือกันนะคะ มีอยู่สองข่าวนะคะขึ้นฟีดของ หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันก่อนนะคะ โอ้ตายแล้ว ด้วยความที่มีแต่ข่าวดีๆของน้องจ้าวลู่ซือในช่วงนี้นะคะ ข่าวนี้ก็เขียนโดยบล็อกเกอร์ ไอ ดี Fairy Tales Girls Heart เสฉวน Report ค่ะ เขาก็เขียนจั่วหัวซะขนลุกเลยนะคะ จ้าวลู่ซือแจกบัตรคอนเสิร์ต ห้าพัน ใบ สมกับเป็นพระโพธิสัตว์อย่างแท้จริงค่ะ เป็นไงขนลุกไหมคะ <laughs> ถ้าเราเปรียบเทียบกับบรรยากาศเมื่อตอนก่อนหน้านี้เนาะสักเดือนสองเดือน พวกเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมนะ เรื่องราวของน้องจ้าวลู่ซือ กระทั่งข่าวข่าวก็ยังเปลี่ยนนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้ค่ะ เรามาดูเนื้อข่าวกันนะคะจ้าวลู่ซือนั้นจะจัดนะคะคอนเสิร์ตวันเกิดที่เฉิงตูในวันที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ เราก็คิดว่าเธอนั้นอาจจะลดราคาบัตรให้แฟนๆของเธอ แต่พอเห็นนะคะที่หน้าบัตรค่ะราคาศูนย์หยวน ก็ทำให้เรานั้นยังตกใจเลยนะคะ นี่มันซื้อศูนย์หยวนได้จริงๆหรอ คือเลขศูนย์เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้แฟนๆตัวจริงนะคะของจ้าวลู่ซือได้เข้าร่วมเนี่ยเพียงแค่ไปตอบคำถามแล้วก็ทำคะแนนให้ได้มากกว่า แปดสิบ คะแนนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับบัตรค่ะ นี้ทางด้านของโรงแรมนะคะ รอบๆสถานที่จัดคอนเสิร์ตนั้นก็มักจะขึ้นราคาใช่ไหมแต่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับแฟนๆนะคะที่เดินทางมาจากต่างเมืองค่ะ เธอจึงไปจองโรงแรมเอาไว้สองแห่งนะคะ โดยมีค่าใช้จ่ายนะคะ รวมค่าห้องพัก แล้วก็ค่าเดินทางน้อยกว่า สามร้อย หยวนอีกนะคะ เป็นการเตรียมการเพื่อแฟนๆอย่างแท้จริงค่ะ ห้องพักนะคะ ทั้งแบบเตียงคู่แล้วก็เตียงแฝดมีให้บริการแบบสมัครใจนะคะ เพื่อเป็นทางเลือกเพิ่มขึ้นค่ะ ทุกอย่างก็ได้รับการพิจารณาอย่างพิถีพิถันนะคะ สถานที่จัดงานขนาดใหญ่นะคะ รองรับผู้เข้าร่วมงานได้ถึง ห้าพัน คนทีเดียวก็แน่นอนว่าต้องมีของขวัญในงานด้วยนะคะ แต่ว่าเธอก็เลือกที่จะไม่รับค่ะ การจัดคอนเสิร์ตนะคะของจ้าวลู่ซือได้รับการวางแผนอย่างพิถีพิถันนะคะ ไม่เพียงแต่เวทีจะอยู่ตรงกลางเท่านั้น แต่ว่ายังติดตั้งจอขนาดใหญ่แบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทางเอาไว้อีกด้วยค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีแฟนเพลงนะคะ ที่นั่งใดจะมองอะไรไม่เห็นนั่นเองค่ะการออกแบบนี้ก็ใส่ใจอย่างแท้จริงนะคะ ตามเนื้อข่าวบอกว่าจ้าวลู่ซือนั้นทุ่มเทนะคะ ให้กับแฟนๆของเธอมากเลย ฉันน่ะอิจฉาแฟนๆของจ้าวลู่ซือเหลือเกิน แฟนๆฉันก็คือบล็อกเกอร์นะเพื่อนๆขอให้ทุกคนนะคะที่ยืนหยัดเคียงข้างเธอ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวจ้าวลู่ซือค่ะ แม้ในยามที่อินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยความอยุติธรรมนะคะ กับข่าวของเธอ ทุกคนที่ยืนหยัดเคียงข้างเธอท่ามกลางกระแสความคิดเห็นของสาธารณชน ผู้ที่สนับสนุนเธอด้วยเงินนะคะที่หามาอย่างยากลำบาก ผู้ที่ทุ่มเททำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ผู้ที่นำความสุขมาให้เธอในงานวันเกิด แล้วก็ผู้ที่รักเธออย่างแท้จริง แล้วก็ซาบซึ้งใจจนน้ำตาไหลพรากนะคะ ฉันนะคะ ฉันก็คือบล็อกเกอร์เขาก็บอกว่าฉันหวังว่าลู่ซือจะมีปาร์ตี้วันเกิดที่เต็มไปด้วยความรัก แล้วก็หวังว่าคนนอกวงการจะไม่ไปแย่งที่นั่งเพียงเพราะเห็นว่ามันศูนย์หยวนนะคะ อย่าปล่อยให้การเข้าถึงฟรีมาบั่นทอนความพยายามที่แท้จริงของจ้าวลู่ซือ เธอนั้นเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อน เธอสมควรได้รับการสนับสนุนอย่างจริงใจที่สุดค่ะ ก่อนหน้านี้นั้นเธอเคยพัวพันกับประเด็นนะคะ การยกเลิกสัญญา แล้วก็ช่วงหนึ่งก็ถูกประณามอย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์ ทุกอย่างที่เธอพูดหรือทำล้วนแต่ผิดไปหมดนะคะ แม้แต่เงินช่วยเหลือด้านการเกษตรของเธอ ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นแผนการฉวยโอกาสค่ะ เธอถูกบริษัทสั่งพักงานอย่างไม่มีกำหนดนะคะ แบนเธอ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะพลิกผันอย่างสิ้นเชิง เป็นการกลับมาอย่างน่าทึ่งของจ้าวลู่ซือค่ะ จ้าวลู่ซือที่มีอำนาจมากเกินไป เธอมีแววจะเป็นนะคะ ดาราที่ทรงอิทธิพลนะคะ ดาราฝ่ายหญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอนาคตนะคะ ในวงการบันเทิงจีนค่ะ จ้าวลู่ซือนั้นโพสต์นะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการชิงตั๋วคอนเสิร์ตของเธอด้วย ซึ่งก็ยังทำให้ชาวเน็ตนะคะ ไปคอมเมนต์ติดตลกว่า นี่ตกลงว่าจ้าวลู่ซือจะไม่ไปดูคอนเสิร์ตของตัวเธอเองใช่ไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่สี่ค่ะ พฤศจิกายน เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะคะ ก็คือทางด้านของจ้าวลู่ซือได้เริ่มต้นกับการที่มี ระบบนะคะในการทำควิสนะเพื่อนๆตอบคำถามแบบสอบถามเพื่อชิงตั๋วค่ะ หลังจากนั้นไม่นานจ้าวลู่ซือก็โพสต์นะคะ ภาพหน้าจอลงโซเชียลมีเดียนะคะ พร้อมกับแคปชั่นหน้าจอที่แสดงให้เห็นว่าเธอค่ะทำแล้วไม่ผ่านการทดสอบตัวจ้าวลู่ซือ จ้าวลู่ซือทำแล้วได้คะแนนไม่ถึง แปดสิบ นะคะ ภาพหน้าจอเขียนว่าโอ้ยแย่จัง ต้องตอบคำถามให้ถูกต้องมากกว่านี้นะ ถึงจะมีสิทธิ์จองตั๋วค่ะ ซึ่งภาพนั้นนะคะ น้องจ้าวลู่ซือเอามาจากไอ้เฉียวหงชูเนาะของจ้าวลู่ซือนะคะ เพื่อนๆไปดูได้ ก็ดูเหมือนว่าจ้าวลู่ซือเองนั้นก็จะไม่ได้ตั๋วของคอนเสิร์ตตัวเองค่ะ ชาวเน็ตก็อารมณ์ดีนะคะ ก็ไปคอมเมนต์ติดตลกว่าต่อไปนี้ขอแจ้งให้ทราบ ขอแจ้งให้ทราบว่าจ้าวลู่ซือจะไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตของตัวเธอเองนะคะ <laughs> ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าตั๋วคอนเสิร์ตนะคะของจ้าวลู่ซือนั้นจัดจำหน่ายผ่านระบบจองฟรีนะคะ แบบตอบคำถามค่ะ โดยต้องตอบคำถามเพื่อให้มีสิทธิ์จองนะคะ ผู้สื่อข่าวจาก Red Star News ก็ระบุว่าคำถามทั้งหมดเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ส่วนตัวของจ้าวลู่ซือค่ะ แล้วก็ในเวลานะคะ สองทุ่มของวันเดียวกันเนี่ยจำนวนคนที่อยากจะชมคอนเสิร์ตบนเว็บไซต์นะคะ จำหน่ายบัตรได้พุ่งสูงถึง ส มแสนสี่หมื่นห้าพัน คนค่ะ ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ บัตรทั้งหมดก็ขายหมดเกลี้ยง แล้วก็เว็บไซต์จำหน่ายบัตรก็แจ้งว่าสินค้าหมดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็จบเนื้อความข่าวเนาะ ก็มีข้อมูลบางอย่างที่ก็ได้มาไม่ตรงกับทางด้านของนักข่าวบล็อกเกอร์นี้ที่เขารายงานเนาะ ที่บอกว่าที่นั่งทั้งหมดมี ห้าพัน ที่นั่งอะไรเงี้ย คือคือแอดหวานอ่านมาผ่านๆเนาะ ก็เห็นว่ามีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่งนะคะ สำหรับสถานที่แห่งนี้ แต่ว่าน้องจ้าวลู่ซือแจกฟรีนะคะ ก็คือ ห้าพัน ห้าพัน ที่นั่ง แล้วนอกนั้นก็มีการจำหน่ายบ้างนะคะ จากราคาก็ไม่ไม่แพงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็มีตั๋วผีด้วยอะไรด้วย ก็เห็นเขาว่าดั้มราคาขึ้นไปเยอะเช่นเดียวกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้มันเป็นข่าวลือนะเพื่อนๆไม่รู้เหมือนกันว่าความจริงคืออะไรแต่ที่แน่ๆนะคะ รู้สึกว่าเพื่อนๆที่อยากจะดูในขณะที่น้องจ้าวลู่ซือแบบเออแสดงคอนเสิร์ตอยู่อะไรเงี้ยนะคะ สามารถจะเข้าไปดูได้ที่แพลตฟอร์ม Youku ซึ่งก็ต้องจ่ายเงินนะ <laughs> จ่ายเงินนะเพื่อนๆ ซึ่งจริงๆแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูแบบเออที่ไม่ต้องรอให้เป็นการตัดต่อวิดีโอจากทาง Youku ออกมาในวันถัดไปอะไรเงี้ยก็สามารถไปดูได้แบบเอ่อเหมือน stream เนาะสตรีมมิ่งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็ต้องจ่ายเงินเข้าไปดูแล้วทีนี้ก็มีการแบบพูดมีเรื่องราวของบางกลุ่มก็บอกว่าจริงๆแล้วคนที่แบบเข้าไปพยายามจองตั๋วเยอะๆเนี่ยไม่ใช่แฟนที่แท้จริง ไม่ใช่แฟนตัวจริงของจ้าวลู่ซือด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เหมือนกับแบบไปไปแย่งที่นั่งเออของแฟนตัวจริงเขา คนที่เป็นแบบชาวเน็ตทั่วไปน่ะก็เกิดอยากจะไป <laughs> แต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เป็นแฟนคลับอย่างแท้จริงอะไรเงี้ยนะคะ ก็เกิดการแย่งชิงกัน แล้วก็มีชาวเน็ตจีนบางกลุ่มนะคะ ก็เกิดความกังวลว่าถ้ามันเกิดความแบบเออยุ่งยากอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ทางแพลตฟอร์มอย่าง Youku ก็ยังจะจ้องเอากำลงกำไรด้วยอะไรเงี้ย ก็คือเป็นการพูดคุยของพวกชาวเน็ตก็เข้าใจปากชาวเน็ตอยู่เนาะ ก็บอกว่ามาถือโอกาสเก็บเงินด้วยเนาะ โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> ก็มีแค่น้องจ้าวลู่ซือของพวกเรานี่แหละค่ะ ที่ใจจริงของน้องเขาก็อยากจะให้ฟรีหมดแหละจริงไหม แต่ว่านะเออคนที่เขาจัดงานน่ะมันก็มีค่าใช้จงใช้จ่ายใช่ไหมแล้วก็ทุกอย่างเป็นค่าแบบเป็นธุรกิจไงอืมทางด้านของอาลีบาบาเขาก็ต้องเอาเงินเอาทองบ้างอ่ะก็เป็นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพื่อนๆส่วนศิลปินของพวกเราก็ใจดีนะคะก็อย่างที่บอกว่าน้องเขาคงอยากจะฟรีทั้งหมดเพราะว่าเป็นการเหมือนกับได้ได้กลับมาใหม่เนาะกลับมาใหม่ได้เจอแฟนๆแล้วหลังจากที่มันอึมครึมอยู่ตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าจะมีเวทีไหนให้เธอได้ออกมาหลังจากที่ละครเรื่องเกมรักในเงาลวงจบไปแล้วนะคะก็คือถ้าให้แอดหวานเดาแอดหวานเดาว่าน้องจ้าวลู่ซืออยากจะให้ฟรีไปทั้งหมดนั่นแหละ ฟรีทุกอย่างอยากจะให้แฟนๆมานะคะ แต่ว่าคนที่ต้องเก็บตังค์ก็คือทางด้านของโยคุหรืออะไรก็ว่าไป เพราะว่ามีโลโก้โยคุเบ้อเร่อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มที่พวกเราสามารถจะดูแบบเรียลไทม์ได้คิดว่าต้องเสียตังค์เข้าไปดูจากทางโยคุเนี่ยนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่รอได้ก็เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ทยอยตัดนะคะ เป็นวิดีโอออกมาให้พวกเราได้เห็นกัน แล้วก็ไปติดตามนะคะเฉียวหงชูของน้องลู่ซือเอาไว้แอดวานคิดว่าที่นั่นน่าจะเร็วที่สุดละ <laughs> น่าจะเร็วที่สุดนะคะที่จะได้ดูค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็รอติดตามกันเนาะช่วงนี้คึกคักมากเลยนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะถึงวันที่ แปด แล้วค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีคนไทยได้ไปไหมเอ่ยนะคะ แล้วก็มีข่าวลือเนาะก็อ่านมาเจอเจอเหมือนกันนะคะ ว่าน้องจ้าวลู่ซือเขามีการกัน กันที่นั่งเนาะไว้ให้กับแฟนคลับต่างประเทศนะคะ ก็คืออยู่ในโซนโซนของเอเชียนี่แหละก็น่าจะรวมประเทศไทยด้วยมีมีคนไทยได้ไปไหมเอ่ยนะจ๊ะทันเขาไหมจ๊ะทันไหมคนไทย <laughs> ส่งเสียงหน่อยนะจ๊ะเอาละค่ะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ